โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัว free Robux กันอีกแล้วนะครับผมนะผมว่าผมช่องผมคงได้ตั้งซีรีส์ free Robux กันแล้วแหละจริง <laughs> โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องขอขอบคุณยอดวิวจากคลิปที่แล้วก่อนอีกแหละนะเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ยอดวิวก็สูงเอาเหมือนกันนะ สองหมื่น กว่าวิวเลยขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูกันนะครับผมนะอ่ะมาในวันนี้นะครับผมนะผมเนี่ยจะมาพูดถึงทางด้านของตัวโปรแกรมหนึ่งละกันนะเป็นโปรแกรมที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มเห็นยูทูบเบอร์ไทยโปรโมทแล้วนะซึ่งอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าทางด้านของตัวโปรแกรมเนี้ยมันคือโปรแกรมอะไรนะ
ยังมีผู้ชมอีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม
มีโปรแกรมที่ชื่อว่า bloxcrusher นั่นเองนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าเออมันเป็นโปรแกรมรูปร่างหน้าตาไงผมขอยก insert นะครับผมมาจาก channel นี้เลยนะครับผมนะ เอ็กซ์ คิว แซด เอ็กซ์ สอง นะครับผมนะผมขออนุญาตอ่าเอา insert จากช่องนี้เลยแล้วกันนะก็คือทางด้านของตัวโปรแกรม bloxcrusher เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมนี้นะครับผมนี่นี่นี่อ่ะซึ่งโดยหลักๆนะครับผมนะจะเป็นโปรแกรมที่ให้เอาทางด้านของตัวทรัพยากรการ์ดจอหรือ ซี พี ยู ของเราเนี่ยเป็นการขุดนะก็เหมือนอารมณ์ประมาณเหมือนขุดบิตคอยน์ขุดอาเหรียญคริปโตทั้งหลายนั่นแหละครับเอามาเหมือนเอามาขุดแล้วก็จะได้ทางด้านของตัว Robux นั่นเองนะครับผมนะอ่าถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตดีๆเนี่ยรูปร่างหน้าตาโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะอ่าทุกคนดูไว้ดีนะก็จะมีทางด้านของตัวอ่า detect hardware นู่นนี่นั่นนะแล้วก็จะมีทางด้านของตัว setting ด้วยนี่นี่ setting จะมีประมาณนี้นะให้ปรับ ซี พี ยู mining เท่าไหร่ crushing intensity นู่นนี่นั่นนู่นอ่าว่ากันไปนะครับผมนะซึ่งมันก็มี setting อะไรให้เราดูเยอะแยะนั่นแหละครับอ่าตามภาษาโปรแกรมเนาะแล้วก็มีหน้าต่างเนี่ยมีว่าเอ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ได้ทางด้านของตัว Robux ขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมนะอ่าโอเคแต่อ่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะผมจะไม่ได้เอามาให้ใช้ให้ดูนะครับผมผมจะมาเตือนภัยละกันว่ามันอันตรายนะสำหรับทางด้านของตัวโปรแกรม bloxcrusher นะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับผมนะคือเราอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะเอาคอมเราไปทำอะไรผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมว่าทางด้านของตัวโปรแกรม bloxcrusher เนี่ยถ้าให้พูดกันตามตรงอ่ะมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยเอาคอมเนี่ยไปขุดบิตคอยน์หรือขุดพวกขุดคริปโตเคอเรนซีอ่ะเอาไปขุดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เอาไปให้ทางด้านของตัวคนที่เป็นเจ้าของแอป bloxcrusher แล้วไอ้เจ้าของแอป bloxcrusher ก็แบบเอ้ยโอ้มีคนขุดคริปโตให้ดีจังเลยแล้วก็ส่งเอ่อส่งเงินคืนมาด้วย Robux อะไรประมาณนี้ซึ่งพูดกันตามตรงเลยนะครับว่ามันไม่คุ้มเลยมันไม่คุ้มเอามากๆนะครับผมนะก็คือเป็นไปได้ถ้าเกิดใครที่จะคิดจะใช้ทางด้านของตัวโปรแกรม bloxcrusher เนี่ยผมขออนุญาตเบรกเลยนะหยุดเลยนะนะครับผมแล้วก็ระดับที่สองนะครับผมนะผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะว่าโปรแกรม bloxcrusher เนี่ยมีความอันตรายคือ อ่าถ้าเกิดใครที่ได้เปิดทางด้านของตัว antivirus นะครับผมนะจะมีเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์อะไรสักไฟล์หนึ่งอะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอันนี้คือของเอ่อคนรู้จักผมเขาลองโหลดโปรแกรม bloxcrusher dot exe ที่ใส่ไว้ในเว็บไซต์นะมันขึ้นว่าบล็อกนะเพราะว่ามันบอกว่ามันมีทางด้านของตัวการ harming device นะครับผมนะก็คือมันมีเหมือนแบบตัวเขาเรียกว่าไฟล์อันตรายนะครับเอาง่ายๆแล้วก็อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะพูดด้วยตัวผมเองแล้วกันนะว่าเออตัวผมเองเนี่ยผมอะลองเอามาใช้แล้วลองเอามาลงแล้วนะคือผมลองเอามาลงแล้วมันยังไม่ขึ้นเตือนเลยครับพอจะเข้าสู่ขั้นตอนการขุดครับผมนี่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 เวลาเห็นปะมันก็จะมีนับเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวทุกคนดูของเขาจะขุดได้เลยแต่ของผมเนี่ยผมจะเอาให้ดูนี่คือสิ่งที่ผมเจอครับนี่เลย protection history ครับทุกคนดูไหมเห็นอะไรไหมครับแปดโมงยี่สิบครับโทรจัน Win สามสิบสอง Phoenix Status Remove ก็คือเอาง่ายๆครับไอทางด้านของตัว Windows Protection ผมเนี่ยมันเด้งเตือนขึ้นมาครับว่าตัวโปรแกรม bloxcrusher มีโทรจันครับคืออันนี้ผมไม่ได้เอามาขึ้นให้ fake นะทุกคนดูนะผมกดกี่รอบเนี่ยเห็นปะดูดิผมกดกี่รอบมันก็ขึ้นโทรจันโทรจันโทรจันขึ้นโทรจันหมดเลยนะครับผมก็คือตอนนั้นนะผมกดลองกดว่าเอ๊ะทำไมมันกดไม่ได้วะปรากฏครับผมเพิ่งมาดู Windows Protection ก็เห็นว่าเออมันมีทางด้านของตัวโทรจันอยู่นะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมไม่ได้เอามาพูดอะไรให้มันแบบไอ้นี่หรอกนะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดถามว่าไอ้ตัวโปรแกรม bloxcrusher เนี่ยมันขุดแล้วมันได้จริงไหมถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยทางด้านของตัวโทรจันอันเนี้ยถ้าเกิดปล่อยให้มันแบบอยู่ต่อมันก็ขุดได้ครับเพราะว่าผมเองผมก็มีรุ่นน้องผมที่ใช้ทางด้านของตัวโปรแกรม bloxcrusher อยู่นะแล้วมันก็ขุด Robux ได้จริงๆนะครับผมนะแต่ว่าพูดกันตามตรงนะไม่คุ้มครับ <laughs> ถ้าเกิดเราจะเอาคอมเนี่ยคอมเครื่องเราเนี่ยไปขุดอะไรอย่างงี้จริงๆนะเอาไปขุดพวกคริปโตมันยังแลดูคุ้มกว่าพูดกันตามตรงนี่คือแบบเอามาลงกับ Robux เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ Robux เขานั่นน่ะมันเป็น Robux พิษนะก็มีสิทธิ์โดนแบนอีกอันนี้เราก็ไม่รู้นะก็คือก็ต้องพูดกันตามตรงอ่ะแหละว่าโปรแกรม bloxcrusher เนี่ยมันมีความอันตรายค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมก็คือถ้าเกิดใครคิดที่จะใช้ทางด้านของตัวโปรแกรม bloxcrusher ในการที่จะลองเอ้ยเห็นโปรแกรมนี้มันน่าสนใจจะลองเอามาขุด Robux ดูผมพูดตรงๆเลยนะอย่าหาทำครับอ่ะเดี๋ยวหลายๆคนก็จะสงสัยอีกอะว่าเอ้ยโทรจันคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังโทรจันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนทางด้านของตัวถ้าเกิดให้พูดกันแบบตามภาษาชาวบ้านกันง่ายๆนะครับผมนะมันก็คือไวรัสชนิดหนึ่งละกันที่มันจะดึงทางด้านของตัวข้อมูลต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเข้าไปหาทางด้านของตัวผู้ให้บริการหรือคนที่ทำโทรจันอันนั้นมาอย่างสมมุติครับถ้าเกิดสมมติว่าเราลงโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งไปใช่ไหมจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดโทรจันเนี่ยมันจะมีหน้าที่ที่ส่งข้อมูลอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลคุกกี้ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับผมที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเรามันจะสามารถส่งไปหาที่ทางด้านของตัวคนที่ทำโทรจันได้เลยครับคือผมก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันเป็นภัยคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมผมก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยต้องเอามาพูดให้ฟังเพราะว่ามันอันตรายมากๆนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเอาไปลงส่งส่งเด็ดๆนะครับผมนะอย่างหลายๆคนน่ะที่ลองสังเกตดูดิครับและยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยที่โดนแฮ็ก channel แฮ็กช่องทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะจะเกิดจากทางด้านของตัวไม่โดนแฮ็กจากการที่ไปเข้าเว็บไซต์มั่วๆก็โดน จากการที่ไปลงโปรแกรมมั่วๆนะครับผมนะอ่ะและถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วอ่ะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ย Windows มันพบพบโทรจันแล้วนะครับผมนะอย่างแรกก่อนอื่นก่อนเลยสิ่งที่ผมต้องให้ทุกคุณทำนะครับผมนะนั่นก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่านช่อง หรือเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆอย่าง เพื่อเป็นการเปลี่ยนคุกกี้นะครับผมนะก็คือเอาง่ายๆนะถ้าเกิดเราเจออย่างนี้เมื่อไหร่เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนรหัสให้ไวเลยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันดีคืนดีมันจะมาแฮกเราตอนไหนไม่ไม่ใช่ว่าเออ Windows มันพบโทรจันแล้วมันจะแฮกเลยไม่หรอกครับไม่จำเป็นหรอกมันจะแฮกเราตอนไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดว่าเออมันถ้าเกิดคุณคิดว่าเออมันเปลี่ยนรหัสไม่พอหรอกคุณล้างคอมเลยก็ได้ครับ reset พี ซี เลยนะถ้าเกิดคิดอยากจะทำให้ปลอดภัยจริงอ่ะ reset พี ซี ไปเลยครับนะถ้าสำหรับผมผมก็แนะนำนะสำหรับการ reset พี ซี ก็ประมาณนั้นละกันนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า bloxcrusher นะก็ถ้าเกิดใครที่คิดจะใช้หรือว่าคิดใจนี่จริงๆก็ดูให้ดีนะครับผมว่าทางด้านของตัวโปรแกรมอะไรพวกนี้มันจะทำอะไรคอมพิวเตอร์เราหรือเปล่านะก็คือต้องศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะครับผมโอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ